Marmilk Channel.
เมื่อนักเรียนเปิดมาหน้าที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง part ด้วยกัน part ที่ หนึ่ง นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า count and write นะคะ count แปลว่านับค่ะ ให้นับนะคะ and write แล้วก็เขียนนะคะ โดยดูจากรูปภาพนะคะ อ่า number one นะคะ รูปภาพแรกก็คือรูปภาพ apple นะคะ apple เราก็ดูในรูปภาพก่อน เขานับได้ สาม ผลนะคะ ก็เขียนหมายเลข สาม นะคะ ลงไปนะคะ แล้วเขียนคำว่า apples นะคะ เมื่อมีจำนวน สาม ชิ้นนะคะ ก็เลยจะต้องเติม s ด้วยนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สอง เมื่อ อ่ะ เมื่อนักเรียนนับเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องระบายสีด้วยนะคะ เหมือนในรูปภาพนะคะ เขาระบายสีนะคะ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะ เราได้นับไปแล้ว แล้วก็เขียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สองนะคะ รูปภาพที่สองก็คือ pineapple นะคะ pineapple แปลว่าสับปะรดนะคะ เราก็จะระบายสีเลยค่ะนะคะ one two three นะคะ สับปะรดนะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ เราก็เขียนเติมเลยค่ะ เลข สาม นะคะ three แล้วก็เขียนคำว่า pineapple นะคะ P I N E A P P L E ทีนี้สับปะรดมีมากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็ต้องเขียนเติมด้วยตัวอะไรเอง ตัวอะไรคะนักเรียน ตัว S นะคะ ลงไปท้ายคำนะคะ ตัว S เพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ อ่านว่า three pineapples นะคะ สับปะรด สาม ชิ้น ต่อไป number three นะคะ อันนี้รูปอะไรคะ orange นะคะ orange เพราะฉะนั้นก็มานับกันเลยค่ะ โดยระบายสีนะคะ ระบายสี orange one two three four five นะคะ five แปลว่าอะไรคะนักเรียน five แปลว่าห้านะคะ ก็เขียนเลขห้าลงไปนะคะ orange O R A N G E เสร็จแล้วมีห้าชิ้นนะคะ มีมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ต้องเติมอะไรลงไป เติม s ลงไปเพื่อให้เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ อ่านว่า five oranges นะคะ five oranges นะคะ ส้มห้าผลนะคะ ต่อไป Number four นะคะ อันนี้ก็คือ banana นะคะ banana แปลว่ากล้วยนะคะ นักเรียนก็หาสีนะคะ เพื่อมาระบายเลยค่ะ ก็หารูปกล้วยนะคะ one two three four อ่า four ใช่ไหมคะ four แปลว่าสี่นะคะ ก็เขียนเลขสี่ลงไป four banana B A N A N A หลายผลนะคะ ก็เติมอะไรลงไปด้วย ตัว S นะคะ อ่านว่า four bananas กล้วยสี่ผลนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวข้อที่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้นักเรียนไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนะคะ ที่คลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณครูสอนเรื่องคำศัพท์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อที่ part ที่สองนะคะ part ที่สองเขาบอกว่าคำสั่งเขาบอกว่า write in plural form write แปลว่าเขียนนะคะ เขียน plural form ก็คือรูปของอะไรนั่นเอง รูปของพหูพจน์นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของพหูพจน์ and complete the crossword แล้วก็เติมประโยค crossword คำ crossword เนี่ยให้สมบูรณ์นะคะ เติมคำ crossword ให้สมบูรณ์ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า crossword นะคะ เพราะว่ามัน cross กันอยู่นะคะ cross มันเชื่อมกันอยู่นะคะ โดยเขาบอกว่า put s ให้เติม s นะคะ at the end of the word ให้เติม s ที่ at the end of the word ก็คือให้เติม s ที่ท้ายของคำศัพท์นะคะ แต่ละคำ ก่อนที่เราจะไปเติมนะคะ crossword ตรงนี้เราจะต้องคัดตรงส่วนนี้นะคะ ให้เติม s ในแต่ละคำก่อนนะคะอ่า example number two นะคะ คือคำว่า girl นะคะ ที่แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ ก็เติม s ลงไป อ่านว่า girls นะคะ ก็จะเป็นรูปของ plural form นะคะ ก็คือ
คำนามพหูพจน์นะคะ ที่มีจำนวนตั้งแต่ สอง ชิ้นหรือ สอง คนขึ้นไปนะคะ และให้นักเรียนนะคะ เติมตัวอักษรที่หายไปนะคะ โดยเขามี G กับ S ให้แล้ว นักเรียนก็เติมเลยค่ะ I R L นะคะ อ่านว่า girls นะคะ girls แปลว่าเด็กผู้หญิงหลายคนนะคะ ต่อไป number three นะคะ อ่านว่า picture นะคะ picture นะคะ แปลว่ารูปภาพนะคะ เด็กๆก็เอาคำว่า picture นะคะ มาเขียนเติมนะคะ แล้วเติมตัว s ไปที่ท้ายคำนะคะ ให้เป็นรูปคำนามพหูพจน์นะคะ เสร็จแล้วก็นำตัวอักษรนะคะคำศัพท์นะคะ มาเติมตัวอักษรที่หายไปในฝั่ง crossword นะคะ เขามี P ให้แล้วนะคะ มี S ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมคำเฉพาะคำที่หายไป P I C T U R E อ่านว่า pictures นะคะ แปลว่ารูปภาพหลายรูปนะคะ ต่อไป นักเรียนก็เติมนะคะ number four number five number six number seven นะคะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองโดยการเติม s ที่คำศัพท์ก่อน แล้วจึงนำคำศัพท์ไปเติมตัวอักษรที่หายไปทางฝั่ง crossword นะคะ สำหรับบทเรียน Countable Nouns นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
Bye bye.
Please subscribe for video.